เอาเฮ้ย เรียบร้อย นี่ครับ อืมเรียบร้อยพี่น้องโอ้ โอ้โหหมด โอ้ ดับใจอีกแล้ว ไม่เรียบร้อย อืมแก้ว โอ้นี่มันติดหลังนี่ อืม โอ้ย กัดแล้วโอ้ยหลังนี่กระทึกเอ้ย ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมพามาหาออกไม้ดังหนูครับดูไม้ดังหนู วันนี้ผมเลย ได้ไม้นี่ครับ ป่าอ้อยครับ นู่นครับหวย นี่ครับ นี่ครับทางยังแจ่มเลย ทางหลอดเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูมาชมกันครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงครับจะหมานไม่หมาน หรือว่า จะเหี่ยว <laughs> เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันครับครับผมไปครับ นี่ครับ ผมดักไว้หลังนึงครับนู่นทางครับตรงนี้เป็นสามแยกครับ ก็ผมใส่เขาไว้นี่ครับเป็นข้าวเปลือกกระลำครับ แล้วก็ที่กลมๆอยู่นั่นครับ เป็นขี้ไก่ครับ เราอาบด้วย ดาวนี่ ครับผม นะครับเดี๋ยวรอชมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวขออนุญาตดักก่อน สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนครับ ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆครับ ก็พาออกมายามหนูครับ มาอ้อยเหมือนเดิมครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปยามกันครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่ง อีกหลังหนึ่งอยู่แถวๆนี้ เอาเฮ้ย เรียบร้อย นี่ครับ อืม หมุนแข็งแมงอยู่นี่ครับ อืม เดี๋ยวเลย แกะแกะ เชือกแกะไม่ได้ เรียบร้อย นี่ ใส่สวยเลย อืม โอเคครับ ต่อครับ ดูอีกหลังหนึ่ง ป่าหญ้า เฮ้ย ทรงมุ่นเสือกตึงอยู่ไหม เรียบร้อยพี่น้องโอ้ โอ้โหหมด เอ้ยเดี๋ยวผมแกะก่อนเลย อืม โอ้โหหมด นี่ครับ อืม เคาะหมดออกก่อน อืม ใส่สวยครับ ครับ ดูแถบตรงนี้อีก สามหลังสี่หลัง หลังนี้เป็นไง หลังนี้ไม่มาครับ นี่ครับเราดักไว้ชายป่าอ้อยนี่ อืม โอ้โหหมด โอเคครับเดี๋ยวเก็บครับ มาดูอีกหลังหนึ่ง นี่ไม้ เอ้าผมดักไว้ตรงไหนวะ ไม้อยู่นี่ อีหยังวะ ดักไว้ตรงไหนก็เลยลืมเลยตอนนี้ โอ้นี่เชือกเอากลับตึงพี่น้อง โอ้ยหลุด โอ้ย เซ็งเลย อือหือเราขนเพียบเลย หลุดเสย เออเออเออ เป็นไงเนาะบัดนี้ ตายบ่ เฮ้ย อดเลย นะครับ ธรรมดาของการเฝ้า มาดูอีกขุยหนึ่ง ขุยหนึ่งผมดักไว้ สองหลังตรงนี้ โอ้ยามลกมาครับหามองดักยากเลย เอ้ย โอ้ ปะโถเอ้ย หนูสิง เขากลับผมแล้ว แข็งแมงเลย ว้า นี่ มันเขาเฮ็ดหยัง เออ โอ้ ครับพี่น้อง ไอ้จุดนี้ก็ได้ ได้มาตัวเดียวครับ ดักไว้สามขุย <laughs> ขุย ขุยแรกได้ตัวหนึ่ง ขุยที่สองลั่น แต่ไม่ได้ตัว นี่ครับ ขุยที่สาม หนู หนูต้องขาวเขาก่อนโอ้ ได้ตัวเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับผมดักไว้อยู่ครับ ไป มาดูหลังนี้ ฝั่งซ้าย เอายางโลกโอ้ยตาอ่อนนะ หามองดักไม่ได้เลย เป็นยังไงเนาะ เชือกเชือก เหมือนเดิม เก็บครับ มาดูหลังนี้ หลังตรงนี้จะมาไหมจะมาไหม เชือกคือไม่ตึง เฮ้ย กลับ โอ้โห มันเคลียร์กลับเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือตาผมหลอกกลับไว้อย่างดี มันยังเคลียร์พักออกมาฝั่งนี้อีก กินเข่าผมหมดเลย ไม่ยอมคาบขี้ไต้ เดี๋ยว ฝากไว้ก่อนนะ เรามาแก้ตัวใหม่ ไปครับ เก็บ มาดูอีกหลังหนึ่งตรงนี้ ไหนว่าตรงไหนวะ เฮ้ย ขมุนมุน เชือก เอ้ย โอ้ ยักใจอีกแล้ว ไม่เลียนเอ็ดเลียดเลย อือ นี่น้องเว้ย เขาหยาหมุนหมดเลย นี่ครับ นี่ทางมันนี่นี่รูคุยมัน อืม เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ครับเก็บครับ ดูจุดนี้ จุดนี้อีกสามหลัง โอ้ตะวันลงเลย หลังนี่หลังนี่ เอ้ากลับมาอีกแล้ว ฮึบ อือเรียบร้อย อืมแก้ว เดี๋ยวมัน มันมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเสียงรถมันอันนี้มันอยู่ไกลทางครับ เฮ้ย แก้วแก้วแก้ว ครับ ไปดู สักทีนึง ผมไม่มั่นใจครับป่ามันหลกผมไม่ค่อยเห็นรอยมันกัดหญ้าผมก็เลย ดักไว้สามหลังแต่มันรอยมันโผล่โผล่เยอะอยู่นะครับ นี่ครับรอยโผล่เต็มเลยนี่ จักรอย เก่าด้าใหม่ดึง ไม่ค่อยมี ที่ดักเดียว ตรงนี้ หลังนี้ โอ้ ดู หลังนี้ มันขยับกับผมกินเข่าผมจนหมดเลย ดูถมกับผมไว้ เออ แน่นอนเลยวะ ครับเก็บครับ อีกหลังหนึ่ง อยู่ข้างใน โอ้มองไปแต่ไกล เหมือนเดิม นะครับ ผมมอง อืม เก็บครับ พี่น้องมาดู จุดนี้คุยนี่อีกผมดักไว้อีก อีกสามหลังครับ สามหลังนะตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ป่าอ้อย ไหนเนาะ กับ กับคอยใส่ อ๋อโอ้โน เอ้า รับลั่น อีกแล้วบ่มีตัวอีกแล้ว อะไรวะวันนี้ทำไมฟ้าบ่อยแท้ เอ้ย ขี่ไปด้วยนะ ปะโถ น่าเจ็บใจจริงๆ ไว้ขนก็ไม่มี ไปครับ นี่อีกหลังหนึ่ง โอ้นี่มันติดหลังนี่ อืม โอ้ย หมดกัดแล้ว น้องเอ้ย เอาหลังที่สองได้ อือหือหมดหมดแดง ปะโถเอ้ย เยอะเท่าไหร่ อืม อืม มันจะลกขนไหนยังไงวะ อืม เอา เอาก่อน อืม เอาละ หลังสุดท้าย เป็นยังไงวะ โอ้หลังนี่กระทึกเอ้ย เรียบร้อย มันมันมัน เอาสามหลังสองตัว โอเคเลยโอ้โหดูหมด หมดแดงไฟ โอ้ ป่าอ้อยป่าอ้อย อือหือ สามหลังสองตัวโอเคครับพี่น้อง เราไปสรุปผลงานกันข้างนอกครับตรงนี้มันรกครับ ครับผม พี่น้องก็มาสรุปผลงานกันครับ เช้านี้ครับ เมื่อคืนผมไม่ได้มาดูนะครับผม เอ่อที่ธุระก็เลย มาดูตอนเช้าทีเดียวเลยครับ ก็ดักไว้สิบห้าหลังครับผม สิบห้าหลังนี่ครับดูผลงาน น่าประทับใจมากเลย นี่ครับ มีแต่ใส่สวยๆเลย หนูเปล่าอ่อยครับ ดักไว้เป็นจุดเป็นจุดครับแต่ละจุดมันก็ห่างกันหน่อยครับ ไล่หาดูเอาครับ ครับผมนี่ครับ ดาวนี่สีแดง ที่ผมใช้ เมื่อวานนะครับที่ใช้เมื่อคืนนี้ แล้วก็ใส่ ที่ขี้ไตนุ่มเอ้ยขี้ไตนิ่มนะครับ แล้วก็เอาข้าวเปลือกใส่หน่อยนึงครับ ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เขามาติดตามรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ